อาหารเสริมช่วยลดน้ำหนักได้จริง หรือแค่โฆษณา ในตลาดทุกวันนี้นะครับ อาหารเสริมลดน้ำหนักมีมากมายที่อ้างว่า burn ไขมันเร่งการเผาผลาญหรือระงับความหิว แต่ปัญหาคืออาหารเสริมเหล่านั้นไม่มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์รองรับในคนจริงๆ หลายๆชนิดมีสารกระตุ้นเช่น มีคาเฟอีนขนาดสูง หรือสารกระตุ้นระบบประสาททำให้อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการที่เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ ความดันโลหิตสูง หรือแม้กระทั่งเสี่ยงต่อโรคหัวใจวายเฉียบพลันในบางรายเนาะ ผลิตภัณฑ์บางผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมีสารต้องห้ามเจือปน หรือสารส่วนผสมลับที่ไม่บอกในฉลากชัดเจนทำให้ผู้บริโภคเสี่ยงอันตรายโดยไม่รู้ตัว หลายๆคนเข้าใจผิดคิดว่าแค่กินอาหารเสริมก็ผอม โดยที่คุณไม่ต้องออกกำลังกาย หรือเปลี่ยนพฤติกรรม แต่การลดน้ำหนักที่ยั่งยืนนะครับ ไม่สามารถใช้ทางลัดแบบนั้นได้นะ การพึ่งอาหารเสริมเพียงอย่างเดียว โดยไม่ปรับพฤติกรรมการกิน การนอน การเคลื่อนไหวร่างกาย ไม่เพียงแต่ไม่ได้ผลในระยะยาวนะ แต่ยังเสี่ยงที่ yoyo effect แล้วก็สร้างผลข้างเคียงในระบบเผาผลาญอีกด้วยนะ ฉะนั้นแนะนำนะ ทางออกที่ดี คุณต้องคุมน้ำหนักอย่างปลอดภัยและยั่งยืน โดยเริ่มจากอาหารจริง ไม่ใช่แค่แคปซูลเนาะ เน้นอาหารที่มีใยอาหารสูง เช่น ผักผลไม้หลากสี ธัญพืชไม่ขัดสี โปรตีนคุณภาพจากปลา ไข่ เต้าหู้ ถั่ว พยายามหลีกเลี่ยงน้ำตาลแฝงจากอาหารแปรรูป อาหารจริงมีสารอาหารช่วยคุมเรื่องของดื้ออินซูลิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนสำคัญในการเก็บไขมัน ถ้าคุณคุมระดับอินซูลินได้ดี ร่างกายจะเปลี่ยนจากโหมดเก็บไขมัน มาเป็นโหมดเผาผลาญไขมันดีไหมฮะ แล้วมันทำโดยอัตโนมัติด้วยธรรมชาติด้วยเนาะ คุณไม่ต้องใช้สารกระตุ้นใดๆเลย นอกจากนี้ให้คุณต้องเริ่มนอนให้พอนะ ลดความเครียด ขยับออกกำลังกายสม่ำเสมอ อันนี้จะเป็นตัวช่วยในการลดน้ำหนักที่ดีกว่าอาหารเสริมหลายเข้า และมีผลงานวิจัยรองรับมากมายเลยนะครับ น้ำหนักที่ได้ผลแบบยั่งยืน ปลอดภัย คุณไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมก็ได้นะ กดติดตามช่องนี้ไว้นะ ต่อจะพาคุณไปรู้จักวิทยาศาสตร์การลดน้ำหนักแบบจริงๆ โดยได้ไม่โฆษณา แล้วมันก็ลดได้ด้วยนะ